สวัสดีอีกรอบครับพี่น้องเพื่อนๆรวบโลกนะครับเด้อ ขณะนี้หลวงตากำลังยางลงจากน้ำตกธารทอง หมอตรงนี้ เนินตรงนี้เขาเรียกเนิน ผาเดือนครับผาเดือนพี่น้องผาเดือนอันนี้ช่วงนี้พ่อใหญ่สายพาเบิงพี่น้องเบิงเงินฝั่งลาวนะครับเด้อกับแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขงครับ อันนั้นฝั่งนั้นฝั่งลาวนะครับพูดครับพี่น้องหลวงตากำลังมาทางน้ำทางมาครับพี่น้อง นี่บรรยากาศครับบรรยากาศหลวงตาอันทางหลวงตาจะย่างลงเขาครับนี่แหละเขาลงเขาครับลงเขา ลงเขาครับลงเขาเนี่ยหลวงตามาแล้วครับ นั่นครับพูด หลวงตามาแล้วครับเดินลงเขาครับกับทีมงานลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ผู้ติดตามมูลนิธิครับหลวงตามาแล้วครับพี่น้องตามมาแล้ว นี่นะครับนี่ ครับหลวงตาย่างลงเขาครับพี่น้อง ย่างลงเขาครับใครดี
มาจากเวียงจันทน์ หาโล ใส่เส้นนี้
หลวงตาย่างลงเขาตัวนี้ห้วย
หลวงพระบาง
อาหารบน
ตัวนี้เป็นห้วยผาเดือนครับ
ครับเป็นร้านอาหารขายของปลาของมัน
แต่ตัวนี้เป็นห้วยผาเดือนนี่เนาะตรงนี้ครับห้วยผาเดือนครับ
แม่นครับห้วยเดือน
ห้วยผาเดือน
ตรงนี้มันเป็นน้ำลอดพื้นเพิ่นเฮ็ดกรมทางเพิ่นเลยเฮ็ดศาลปู่ไว้ครับทุกปีครับถ้ามัน
ตรงนี้บ่ครับ
คือเฮ็ดยามใดดินก็ทรุดลงตลอดก็เลยได้เฮ็ดศาล เพียงตาไว้
ขอทางเพิ่นติ
ครับถ้าสั่นก็เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อครับทุกปีครับ
<laughs> ครับโอ้เพราะมันคุกคักทุกปีแหละครับ
ครับทุกปีครับมีปีนี้ล่ะที่มาเฮ็ดศาลล่ะบ่ขาด
ครับครับ อันนี้เป็นศาลปู่ครับอันนี้ศาลปู่ครับพี่น้อง
แต่เป็น20 ปีก็ขาดทุกปีเฮ็ดยามใดก็ขาด มันคล้ายๆว่าทาง
ศาลตัวนี้เป็นมีเจ้ามีจอมครับมีพญานาคเพิ่นว่า มีศาลนะครับเด้อสาธุเป็นศาลครับพี่น้อง เพราะว่าทางตรงนี้ชำรุดทุกปีแต่เพิ่นว่า ตรงนี้นี่จะเป็นคุกคักตลอดได้ซ่อมทุกปีครับ เพิ่นได้เฮ็ดศาลไว้ครับพี่น้อง ขอทางเพิ่นน้ำลอดพื้นครับ เฮ็ดศาลแล้วเวลากับ ทางบ่ชำรุดเลยครับบ่เสียเลยครับบ่ได้ซ่อมเลยครับปีนี้ หลวงตา ญาติโยมมารอหลักทางหลวงตาอยู่กลางป่ากะ ตามสวนก็มีครับมาเรื่อยๆครับ
ออกมาอีกออกมาอีกไม่ ถอยผ้านะพูดออกผ้าครับ
ครับ
ก็ ครับผมไม่ต้องโน้มลงมานะครับเดี๋ยวท่านเหยียบผ้าให้ไม่ได้
ครับ
ยกเลยนะครับยกขึ้นเลยครับครับผมไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับ
โยมมารอหลักกลางทางนะมาบ่ทันครับพี่น้อง
ไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับของที่จะถวายยกได้ยกนะครับข้าวสารจับได้ไหมครับครับผมจับ
ยกของไว้เลยนะครับยกของไว้เลยนะครับ
ยกแตะครับแตะก็ได้
ยกไว้เลยนะครับน้ำยกไว้เลยนะครับยกไว้รอถวายเลยนะครับ ยกได้ยกเลยนะครับยกไม่ได้แตะไว้ครับ
ยกขึ้นได้ยกเลยครับ ไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับ ไม่ต้องโน้มตัวลงมานะครับ ยกได้ยกขึ้นเลยครับ ท้องไหมครับ
โอ้
ท้อง ท้องครับ
ท้องคนท้อง หลวงตาจะเอาขนมให้นมให้ด้วยครับ หลวงตาคนท้อง คนท้องผมคนทานต่อครับ คนทานต่อคนท้อง ตอนนี้หลวงตาก็ ตอนนี้หลวงตาก็เบิดครับเบิดคนแล้วครับพี่น้อง ทีมงานยางตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานยางตามเพิ่นหลายครับพี่น้อง ทีมงานมารอรับหลวงตามาถวายน้ำนะครับเด้อพี่น้องแมนเบิดแล้วครับมาลาดอยู่กลางทางนะครับมาลาดอยู่กลางทาง คนน้อยคนพ่อคน ครับ
มันคือยังศูนย์อยู่
แมนเบิดแล้วครับแจกแยกย้ายกันกลับแล้วครับ มา
กล้องก็ยังไม่ค่อยสวย
ครับ พี่น้องอยู่กลางทางนี่ครับพี่น้องเด้อ แจกกันแล้วครับแยกกันแล้วบัดนี้ ครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ